เปิดธรรม อินทรีย์ห้า พลังภายในสู่การหลุดพ้น
พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้อินทรีย์ห้า คือพลังภายในที่สำคัญ ได้แก่ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เป็นเครื่องนำทางชีวิต
ศรัทธา คือความเชื่อมั่นในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และในคำสอนอันเป็นสัจธรรมนำไปสู่การปฏิบัติ
วิริยะคือความเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อในการทำความดี ละเว้นความชั่ว และพัฒนาจิตใจให้ก้าวหน้า
สติคือความระลึกรู้ตัว อยู่เสมอในทุกขณะจิต ทั้งกาย วาจา และใจ ทำให้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต
สมาธิคือการตั้งจิตมั่นคง แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่านทำให้จิตสงบ ผ่องใส พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา
ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริง เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์
อินทรีย์ห้าไม่ได้แยกกัน แต่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล ดุจวงล้อธรรมที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าสู่ความบริสุทธิ์
เราจะเห็นอินทรีย์ห้าได้ในกายและใจของเราเอง ผ่านการฝึกฝนและสังเกต เมื่อได้ยินธรรม พึงพิจารณาด้วยปัญญา
เมื่อมีศรัทธาเราจะเพียรพยายาม เมื่อมีสติ จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อมีสมาธิ ปัญญาย่อมเกิดขึ้น นี่คือการประเมิน
พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ย่อมสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ แม้เพียงฟังธรรมก็เป็นเครื่องช่วย
ขอให้ทุกท่านเจริญอินทรีย์ห้าให้บริบูรณ์ เพื่อความพ้นทุกข์และความสุขสงบที่แท้จริง